สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่จัดทำขึ้นเพื่อสาธิตการใช้โปรแกรม SmartBiz สามหกหก ซึ่งเป็นโปรแกรมบันทึกรายการค้าทางเว็บไซต์ จัดทำโดยนางสาวปรมาภรณ์ แปะสุแสงจันทร์ รหัสนักศึกษา หกห้าศูนย์สองศูนย์ศูนย์เก้าเก้าแปดห้า คลิปนี้จะเป็นการปิดบัญชีสินค้าคงเหลือซึ่งยังอยู่ในระบบบัญชีค่ะ วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ บันทึกปิดมูลค่าสินค้าคงเหลือต้นงวด และบันทึกมูลค่าสินค้าคงเหลือปลายงวดเข้าบัญชีกำไรสะสมนะคะ มาอยู่ที่ระบบการเงินระบบบัญชีค่ะ เราจะทำการดูยอดสินค้าคงเหลือในรายงานยอดสินค้าคงเหลือและการเคลื่อนไหวในเดือนกุมภาพันธ์ เพื่อดูยอดต้นงวดและปลายงวดนะคะ เลือกรหัสสินค้าที่ต้องการทราบทั้งหมดค่ะ Generate ไฟล์ขึ้นมาเลยค่ะ จากไฟล์จะเป็นยอดจากวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ เราก็จะมียอดยกมาก็คือยอดต้นงวดนะคะ ว่าจะมีสินค้า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบ บาท และยอดคงเหลือปลายงวดอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบ บาท สามารถดาวน์โหลดเก็บไฟล์ได้ค่ะ เมื่อเราทราบแล้ว เราก็จะดู เราก็จะไปบันทึกปิดบัญชีค่ะ จะปิดบัญชีณวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ เขียนคำอธิบายไว้ว่าปิดบัญชีสินค้าคงเหลือ เดือนกุมภาพันธ์ หกแปด นะคะ เพิ่มบัญชีเป็น อันนี้เราทราบรหัสแล้วนะคะ ว่าเป็นสินค้าสำเร็จรูปปลายงวด อธิบายเพิ่มเติมค่ะ ว่าเป็นบัญชีสินค้าคงเหลือปลายงวด ในยอด หนึ่งแสนสามแล้วก็ลงบันทึกยอดไปที่เราทราบเมื่อกี้นะคะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสินค้าสำเร็จรูป แต่ว่าเป็นสินค้าสำเร็จรูปต้นงวด และจากโจทย์เขาบอกว่าบันทึกเข้ากำไรสะสมก็คือต้นทุนขาย รหัส ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ ค่ะ บัญชีต้นทุนขายสินค้า ก็จะเป็นยอดเครดิตที่เหลือค่ะ เราจะบันทึกเครดิตเข้าไปที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ยอดเดบิตและเครดิตเท่ากันเท่าทำการบันทึกปิดบัญชีสินค้าคงเหลือได้เลยค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นการบันทึกปิดบัญชีสินค้าคงเหลือค่ะ